ไปอุดรครับ ไปอุดร ครับถึงแล้ว สถานีขนส่ง โคราชครับ เดี๋ยวเราไป เดินหา ที่จำหน่ายตั๋วรถ ไปจังหวัด อุดรกันต่อครับ ครั้งแรกเหมือนกันครับที่มา ไม่รู้เลยฮะนี่ไงกรุงเทพอุดร เทพอุดรนครพนม ราชสีมา เดี๋ยวลองเดินหาดูครับ ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ จะต่อรถไปอุดรครับ
อุดรหน้าสุดแล้วครับหนึ่งใต้อุดร
อยู่ข้างหน้าเลย
เหลืองอ่ะ
ครับขอบคุณมากครับผม โอเคครับเรา ได้พี่เขาบอกแล้วนะครับผม อยู่ข้างหน้าตรงนู้นนะครับนั่นฮะป้ายข้างหน้าตรงนู้น นะครับ ไปอุดรธานี เดี๋ยวเราไปจองตั๋วรถกันครับไม่รู้ว่าจะมีรถคิวออกกี่โมง ครับบขส.โคราชใหญ่เหมือนกันครับใหญ่ เดี๋ยวนะ ก็เปิดประสบการณ์ใหม่ครับการเดินทาง รถก็เยอะพอสมควร นี่เจอแล้วครับ กรุงเทพอุดร ไปอุดรครับผม
ดอน190จ้ะ
รถออกตอนไหนมั่งครับ
อีก20 นาทีค่ะพี่ 3 ทุ่มครึ่งจ้ะ
3 ทุ่มครึ่งเอาที่หนึ่งครับ
190
190 บาทนะครับ อันนี้ไปที่บขส.ใหม่ที่อุดรเลยปะครับ
จ้ะ ขึ้นรถหาที่นั่งเลยนะคะ
รถคันนี้
จ้ะ
โอเคครับเราได้ตั๋วแล้วรถออก เวลา 2 ทุ่ม 3 ทุ่มครึ่ง นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกัน ก็ตอนนี้อยู่บขส.อุดรธานีแล้วนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณตี 3เดี๋ยวเรา เนี่ยครับพรุ่งนี้เราจะต้องมา ซื้อตั๋วที่ตรงนี้นะครับ สวัสดีตอนเช้าที่บขส.อุดรธานีครับ เรา กำลังจะไปซื้อตั๋วรถ ทัวร์ ไป วังเวียงกันครับ นี่ครับตึกนี้นะครับบขส.สีส้มๆนะครับ มาซื้อตั๋วไปวังเวียงครับ
ไปกี่คนครับผม
ไปคนเดียวครับ
ขอดูพาสปอร์ตนะ320 บาท
อันนี้จะเป็นตารางเดินรถนะครับ เผื่อใคร จะจองตั๋วล่วงหน้าหรือว่าใครจะเดินทางมาที่อุดรนะครับแล้วก็เดินทางต่อไปที่วังเวียงนะครับ ก็จะมีรถออกนะครับ8 โมง 8 โมง 9 โมง 10 โมงตามนี้นะครับตารางเดินรถนะ มี 8 โมงครึ่งเที่ยวเดียวนะครับอุดรวังเวียง มีเที่ยวเดียวครับ นี่ครับเรา ได้ตั๋วมาแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะฮะ จะไปวังเวียง ก็ต้องมีพาสปอร์ตนะครับผม
เบอร์7ครับเบอร์7
ใช้สำหรับการ ซื้อตั๋ว
ขอบคุณมากครับผม
กับบริษัทบขส.นะครับ รถออกเวลา 8:30 น.นะครับชานชาลาที่ 14 นะครับ เดี๋ยว 8:30 น.เรามารอขึ้นรถกันนะครับตอนนี้เดี๋ยวขอไป หาอะไรทานก่อนนะครับช่วงเช้าๆแบบนี้ นี่คือบรรยากาศที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ ซื้อตั๋วแล้วก็รอขึ้นรถได้ ตอนนี้ 8 โมงกว่าแล้วครับเราที่ครับรถที่จะไป อุดรหนองคายแล้วก็วังเวียงนะครับ 5A อยู่ตรงไหนก็ได้ครับ โอเคครับตอนนี้เรา อยู่บนรถ ทัวร์ กันแล้วนะครับ รถจะออกประมาณ 8:30 น.นะครับตรงนี้ ประมาณกี่ชั่วโมงถึงครับพี่
บ่าย 3ครับ
ถึงบ่าย 3นะครับ ก็ตอนนี้8 โมง รถออก 8:30 น.ถึงบ่าย 3
พอไม่เรียบร้อยแล้วปลอดภัยครับ
แล้วก็ นี่นะครับ เจ้าหน้าที่ ของ รถนะครับ ก็จะเอาเอกสารมาให้เรากรอกนะครับก็คือ กรอกตามพาสปอร์ตของเรานะครับ การเดินทางก็ต้องควรที่จะเตรียมปากกามาด้วยนะครับ รถ ได้เข้ามาที่สถานีขนส่ง จังหวัดหนองคายแล้วนะครับ เพื่อที่จะมารับผู้โดยสาร อีกสถานีหนึ่ง นี่คือ บขส.จังหวัดหนองคายนะครับ จะรีวิวบรรยากาศให้ดูไปเรื่อยๆนะครับผม มันก็จะมี ทางหนึ่งนะครับสำหรับ ท่านใดที่ จะไปวังเวียง ก็มาสามารถขึ้นรถ ที่ หนองคายได้นะครับ คือที่หนองคายเนี่ยก็ รถก็จะออกประมาณ 10 โมงประมาณถึง 10 โมงครึ่งนะครับ ซึ่งค่าโดยสารมันก็ จะถูกกว่าถ้าเราขึ้นที่อุดร ถ้าขึ้นที่อุดรค่าโดยสารจะอยู่ที่320 บาทถ้ามาขึ้นที่ หนองคาย ค่าโดยสารจะอยู่ที่270 บาท คืออันนี้ไปถึงวังเวียงเลยนะครับ ตอนนี้ก็มี ผู้โดยสารเพิ่มขึ้นแล้ว วันนี้เราเจอคนไทยด้วยนะฮะ กำลังจะไป วังเวียงเหมือนกันนะครับ ซึ่งได้สอบถามข้อมูล นี่คือบขส.จังหวัดหนองคาย นะครับตรงนี้เรามาถึงที่ด่านพรมแดนหนองคายนะครับเราจะ ข้ามด่านตรงนี้นะครับเพื่อเข้าไปที่เวียงจันทร์นะครับ เดี๋ยวเรา ต้องเอาพาสปอร์ตไปแต้ม นะครับ เพื่อขาออกจากประเทศไทย ตรงนี้จะเป็น ตม.หนองคายครับ ครับโอเคครับ ครับหลังจากเราสแตมป์พาสปอร์ตเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ จะเดินไปขึ้นรถนะครับ รถที่เรานั่งมาเมื่อกี้นะครับ ซึ่งรถเนี่ยจะจอดอยู่ ตรงหน้าด่านซึ่งข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้เราเข้าสู่ เขตของ เวียงจันทร์ แล้วเราก็จะต่อไปที่วังเวียงนะครับ และนี่ครับเราได้ข้าม สะพาน ไทยลาว ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะมุ่งหน้าสู่ประเทศลาวแล้วนะครับ นี่ครับอันนี้เป็น แม่น้ำโขง นี่ครับ เราก็เจอธงชาติของสปป.ลาวแล้วนะครับ ตามรายทางนะฮะ ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้เราได้เข้าสู่เขตของสปป.ลาวเรียบร้อยแล้วนะฮะสปป.ลาวยินดีต้อนรับครับ เย้ ตอนนี้เราเข้าสู่ฝั่งลาวแล้ว โอเคครับ และตอนนี้เราถึงตม.ฝั่งลาว เดี๋ยวเราจะเอาพาสปอร์ตไปแต้มนะครับ เพื่อ ทำเรื่องเข้าประเทศลาวต่อนะครับ ตรงนี้ สาธารณรัฐประชาธิปไตย ประชาชนลาว อันนี้เขาแถวซื้อตั๋วนะครับ เพื่อที่จะผ่านเข้าสู่ประเทศลาว เดี๋ยวรถโดยสารก็ จะไปจอดรอเราฝั่งนู้นนะครับ ส่วนเราก็ต้องมาทำเรื่อง เข้าประเทศลาวก่อน ตรงนี้ก็น่าจะนานพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันตรงฝั่งขาออกกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับ ตอนนี้ เราได้ ทำเรื่องผ่านแดน แต้มพาสปอร์ตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็เดินทาง ต่อกันได้เลย ถึงแล้วบขส.วังเวียงครับผม
สบายดี We have free tuk tuk in 5 minutes.
พี่ครับพอดีผมลืมแลกตังมาที่ด่านนะที่นี่เขามีให้แลกปะ
มีครับมี
มีตรงไหน
ตามธนาคารอะไรมีหมด
ตามธนาคารก็คือออกไปนี่ก็มีธนาคารเหรอครับ
มันต้องเป็นพรุ่งนี้เนี่ย
มันต้องเป็นพรุ่งนี้ อ๋อ
ลองปรึกษาคนเจ้าถิ่นเขาดู
อ๋อเนี่ยนะครับ
คนครับ
อ๋อขอบคุณครับผม
สบายดี
สบายดีครับ
เดี๋ยวจะมีตุ๊กๆไปส่งในเมืองฟรีนะ อีก 5 นาทีนะ
อีก5 นาที
จะไอ้สนใจอยากจองตัวกับลงหน้าก็จองได้อุดรหนองคายจองแล้วมีรถไปรับ ที่พักวันกลับ
อ๋อ
มันตัวได้อยากได้ราคาถูกก็จองที่บขสนี่ไว้
จองที่นี่ไว้อ๋อ
เพราะว่าถ้าจองในเมืองก็มันจะแพงกว่าอยู่ที่บขสอยู่แน่นอนสบายดี
อ๋อ
เดี๋ยวจะมีตุ๊กๆไปส่งในเมืองฟรีนะเจ้า ถ้าสนใจจองตัวกลับลงหน้าก็จองที่นี่ได้เพราะที่นี่จะถูกกว่าในตัวเมืองเนาะจองแล้ววันกลับมีรถไปรับจากที่พัก
ครับตอนนี้เราอยู่ที่บขส.วังเวียงนะครับเดี๋ยวจะมี รถตุ๊กๆพาไปส่งในเมืองนะครับ เจ้าหน้าที่ทางบขส.บอกว่าให้รออีกประมาณ5 นาทีนะ เดี๋ยวผมจะไปปรึกษาเขาเรื่อง แลกเงินก่อนนะครับพอดีผมไม่ได้แลกเงินมาจากด่าน
อยากได้ราคาถูกกว่าในตัวเมืองก็จองที่บขสไว้
ไปครับรถตุ๊กๆเข้าเมือง
แล้วเรา ทางไปโรงแรม
อ๋อนี่เหรอตัวเมืองใช่ปะ นี่ครับตัวเมืองวังเวียง โรงแรมเยอะนะ <laughs> ถึงแล้วเหรอ